เจ้าสบายดีมอนี้ข้าพเจ้าซื่อท่าธนกรเทพไกรสอนมอนีพวกเขาจะมาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทำลมเนาะแล้วก็แสดงความรู้สึกความคิดเห็นที่เขามาเที่ยวแล้วก็ยังให้เขาเชิญชวนพ่อมมีพี่น้องหรือว่าป้าเอาอานที่อยู่บ้านไกลเนาะให้เขามาเที่ยวหรือว่าเอิ้นว่าดึงดูดลูกค้าเนาะดึงดูดลูกค้าให้ขาเจ้ามาเที่ยวเนาะโอเคกะเขาขอบใจ